สวัสดีค่ะ เภสัชกรหญิงปิติการสืบชนะค่ะ เภสัชกรชำนาญการจากโรงพยาบาลสงขลาค่ะ ค่ะ ผลงานวันนี้นะคะ การพัฒนาแนวทางควบคุมและติดตามการใช้ยา Vancomycin อย่างเหมาะสม โรงพยาบาลสงขลาค่ะ เหตุเกิดมาจากที่ว่าในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยค่ะ มีการพบว่าการใช้ยา Vancomycin นะคะ เพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น สอง เท่านะคะ แล้วก็มีการพบผู้ป่วยที่ติดเชื้อดื้อยานะคะ Vancomycin resistant enterococci เนี่ยค่ะ เพิ่มจาก หนึ่ง รายเป็น สอง รายนะคะ ซึ่งคณะทำงานกำกับดูแลการใช้ยาต้านจุลชีพอย่างเหมาะสมโรงพยาบาลสงขลาเนี่ยก็คิดกันว่าเนี่ยถ้าปล่อยไว้แบบนี้ค่ะไม่ได้นะคะ จะต้องมีการลดการเกิดเชื้อดื้อยาเกิดขึ้นนะคะ เราได้มีการจึงต้องมีการควบคุมและติดตามการใช้ยาให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะ โดยกระบวนการนะคะ เราก็ได้นำวงล้อคุณภาพนะคะ พี ดี ซี เอ ค่ะ มาเป็นตัวขับเคลื่อนในการดำเนินงานนะคะ เริ่มตั้งแต่การประชุมทีมงานนะคะ ประชุมทีมงานแล้วก็มีการตั้งเกณฑ์การใช้ยาที่มีความเข้มงวดมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นก็ได้ประกาศเป็นนโยบายโรงพยาบาลนะคะ จัดตั้ง ดับเบิลยู พี ที่ประกาศให้ทั้งหน่วยงานทุกหน่วยงานในโรงพยาบาลเนี่ยค่ะทราบแล้วก็ปฏิบัตินะคะ หลังจากนั้นมีการเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็นำเสนอข้อมูลเนี่ยต่อผู้บริหาร หากมีปัญหาเกิดขึ้นก็จะมีการปรับปรุงแก้ไขเป็นลำดับไปค่ะ ทำอย่างไรบ้างนะคะ เราก็จะได้มีการ อันดับแรกก็คือมีการสร้างแนวทางปฏิบัติในการใช้ยา Vancomycin นะคะ โดยแบ่งเป็น สอง กรณีนะคะ ถ้าเป็นกรณีที่ให้ยาไปโดยที่ยังไม่ทราบผลเพาะเชื้อนะคะ เราจะมีการใช้ยาเนี่ยไม่เกิน สาม วันเท่านั้นนะคะ โดยที่เภสัชกรนะคะจะทำการล็อกระบบยาในคอมพิวเตอร์ไว้ที่ สาม วันนะคะ หลังจากนั้นนะคะแพทย์และ ผู้รับทำการรักษานะคะ จะต้องมีการ ตอบรับมาว่าคนไข้เนี่ยมีผลเพาะเชื้อขึ้นหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าหากว่าไม่มีการผลเพาะเชื้อขึ้นเนี่ยจะไม่สามารถใช้ยาต่อได้นะคะ หากแพทย์จะจำเป็นจะต้องใช้ยาเนี่ยก็ต้อง consult แพทย์เฉพาะทางโรคติดเชื้อเท่านั้นค่ะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าพบว่าเป็นการ เชื้อดื้อยาที่สามารถใช้ยา Vancomycin ได้เนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถให้ใช้ได้ แล้วก็มีการติดตามการใช้ยาทุก เจ็ด และ สิบสี่ วันค่ะ ก็หลังจากที่มีการดำเนินงานนะคะ เดิมที่ว่าเราพบว่าเกิดปัญหาเนี่ยค่ะ มันเกิดจากที่ว่าการใช้ยาเนี่ยเกินความจำเป็นนะคะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หลังจากเราที่มีการดำเนินงานเนี่ยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยพบว่าการสั่งใช้ยาเนี่ยมีความเหมาะสมมากขึ้นนะคะ เป็น เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หลังจากนั้นก็คือมีการทำมาเรื่อยๆนะคะ ปัจจุบันนี้ก็คือเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือปัจจุบันนี้ค่ะ ไม่พบผู้ป่วยที่ติดเชื้อดื้อยา วี อาร์ อี แล้วค่ะ ค่ะการพัฒนาในอนาคตนะคะคิดไว้แล้วว่าจะต้องมีการนำงานเนี่ยค่ะมาประชุมแล้วก็มาติดตามผลงานต่อเนื่อง อีกทั้งเราต้องมีการเพิ่มพูนความรู้และทักษะของบุคลากรนะคะ ทั้งแพทย์พยาบาลเภสัชกร ในการให้ความรู้เกี่ยวกับการติดเชื้อดื้อยา แล้วก็การใช้ยา Vancomycin นี้ต่อไปค่ะ